ฮัลโหลทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนไป Central Park Central Park แบบเป็นคลิปให้ทุกคนแบบเหมือนได้เดินบนสวนหย่อมเนาะ ถึงแม้ว่าเราจะเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วก็ให้เป็นฤดูที่มันผ่อนคลายที่คุณสามารถได้connect กับธรรมชาติก่อนอื่นเนี่ย ทุกคนจะได้เห็นหัวข้อกันอยู่แล้วว่า ปาร์ตี้ที่ทุกคนจะได้ไปเนี่ย ควรจะได้พบเจอหรือได้สัมผัสกับอะไรเนาะ ซึ่งหน้าปกเนี่ยสอดคล้องกับในเดือนธันวาคมที่เป็นคริสต์มาสอาจจะเป็นเดือนที่ดีๆ มีเรื่องราวดีๆ ที่ทุกคนอาจจะได้เดินทางไปที่ไหนสักที่ เดี๋ยวเราไปอ่านขยายเพื่อพลังงานที่สอดคล้องกันนะคะ ก่อนหน้านี้เราก็มาฟังเสียงขันกันก่อนเนาะ โอเค ถ้าทุกคนมึนกับ background ที่เราเปิดก็ปิดหน้าจอได้นะคะ โอเค เพื่อให้ตรงกับพลังงานซึ่งเรา shuffle ไพ่ไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ สถานที่ที่คุณจะไปเนี่ย จะต้องสอดคล้องกับอะไรบ้างใน3ใบนี้ก่อนเพื่อไปอ่านกันต่อ 1 ก็คือเขาบอกว่าคุณจะต้องเจอเกี่ยวกับ Finding Sanctuary อาจจะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่อาจจะเปิดในเรื่องของ spiritual ในเรื่องของจิตวิญญาณให้คุณได้เข้าถึงบางสิ่งบางอย่าง อาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องไปสถานที่เนี้ยเพื่อร่ำเรียนบางสิ่งบางอย่าง แต่ไปเนี่ยเพื่อเปิดศักยภาพในด้านของจิตวิญญาณ ให้คุณได้เข้าไปถึงภายในที่ลึกขึ้น อาจจะอยู่ในสถานที่ที่มีภูเขานะคะ ที่ที่ธรรมชาติเห็นไหม ที่คุณสามารถ connect กับภายในตัวเองได้ แต่ต้องเป็นสถานที่ที่เหมือนกับแบบ เป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์หรือเป็นสถานที่ที่มีพลังที่ดีงามนะคะ อันที่2 take action with passion แสดงว่าสถานที่นี้จะต้องเกิดจากภายในของคุณเกี่ยวกับ passion ภายในว่าเฮ้ยคุณจะต้องไปที่เนี่ย มันไม่ใช่แบบ มันไม่เหมือนแบบเพื่อนชวนอะเฮ้ยไปที่นี่ที่นี่ไหมแล้วคุณก็ไป อันนี้ไม่ใช่ มันจะต้องเกิดจากภายใน ซึ่งไม่มีตรรกะหรือเหตุผลใดๆเข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งจะใช้ใจของคุณล้วนๆว่า คุณรู้ภายในมากๆ ว่าคุณจำเป็นที่จะต้องไปสถานที่นี้ในเวลานี้อย่างแน่นอน ในเดือนธันวาคมนะคะ เพราะเรากำหนดเอาไว้หน้าปกก็คือคริสต์มาสแสดงว่าจะต้องอยู่ใน range ประมาณธันวาคมแน่นอน ไวมากนะคะ ไม่รู้ว่าแต่ละคนเนี่ยกำลังจะไปไหน แต่มีการเดินทางแน่นอนเห็นไหมมีเกี่ยวกับม้า มีเกี่ยวกับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เพราะฉะนั้นที่ที่คุณจะไปอาจจะเป็นวัดก็ได้นะคะ เป็นมีสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์คนที่ไปปฏิบัติเพื่อ connect กับ spiritual ภายในของตัวเองนะคะ ลองติ๊กทดสอบดูว่าแบบคุณ ติ๊กติ๊กติ๊กถูกไหมไอ้ที่เราพูดมาเนาะแล้วก็อันที่ 3 ก็คือ ascending the mountain นะคะ keep going forward แสดงว่า คุณจะต้องไปสถานที่นี้อย่างแน่นอน ยังไงก็จะต้องเดินทางไป ภูเขาชัดเจนมากนะคะ มาตั้งแต่ใบแรก แล้วก็ใบนี้ย้ำเตือนมากว่า คุณไม่จำเป็นที่จะต้องรู้ว่าปลายทางเนี่ย เขาจะให้อะไรกับคุณ แต่ภายในคุณอ่ะมันบ่งบอกแล้วว่าคุณจำเป็นที่จะต้องไป และเดินหน้าต่อไปด้วยนะคะ เออ มันเหมือนเป็นแรงขับเคลื่อนที่ว่า มันไม่มีเหตุผลว่าทำไมถึงต้องไป หรือมีคนถามเฮ้ยทำไมต้องไปที่นี่ด้วยอะไรเงี้ย คนทั่วไปอาจจะบอกว่าเออฉันอยากไปเที่ยวหรืออะไรเงี้ยอยากไปพบธรรมชาติความสวยงามนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ซึ่งจริงๆแล้วเราไปที่จังหวัดไหนก็ได้เนาะที่เป็นต่างจังหวัดเขาจะมีธรรมชาติความเป็นตัวเองอยู่แล้ว แต่คุณอ่ะ จะไม่ได้ตอบ คำถามเหมือนที่คนทั่วไปเขาตอบกันเนาะอย่างที่เราบอกไป จะเป็นในเรื่องของคุณรู้แล้วว่าที่เนี่ยจะให้อะไรบางสิ่งบางอย่างกับคุณแน่ๆ แต่มันไปด้วยความที่คุณก็ไม่ได้คาดหวังด้วยนะ คือมันเป็นแรงบันดาลใจจากข้างในว่าคุณจะต้องไปที่เนี่ย แต่ไม่รู้ว่าไปแล้วได้อะไร เออ แต่คุณรู้แล้วล่ะว่า เป้าประสงค์ของมันคืออะไร แต่คุณก็ไม่ได้คาดหวังผลลัพธ์ว่าคุณจะได้สิ่งนั้น เออ มันประมาณนี้เนาะ ซึ่ง จริงๆแล้วคุณมีการ connect กับข้างในอยู่แล้ว แค่คลิปวันนี้เหมือนกับเรามาฟังเพื่อเล่าเรื่องละกันนะ ว่า โอเค มันจะเป็น energy แบบไหนสำหรับตัวคุณเองเนาะ ก็วันนี้เราจะใช้ไพ่สำรับนี้ ซึ่งไม่ได้ใช้มานานมากนะคะ ว่าโอเค ถ้าคุณรู้แล้วว่าคุณจะต้องไป community นี้ เราเรียกว่าเป็น community ก็ได้เนาะไม่ว่าสถานที่นี้จะเป็นปาร์ตี้จะเป็นกิจกรรม ซึ่งมันมีการรวมกลุ่ม ได้เจอบุคคลที่หลากหลาย ให้คุณได้พบเจอ มันอาจจะสร้างบางสิ่งบางอย่าง หรือการ connect บางสิ่งบางอย่างให้เกิดขึ้น ในวันนั้นนะคะ ซึ่งถ้าคุณสังเกตหน้าไพ่3ใบเนี้ยที่เราเปิดไปเนี่ย มันเป็นสถานที่และตัวคุณเพียงคนเดียว แล้วก็มีพาหนะก็คือม้านะคะ ซึ่งถ้านับตัวบุคคลเนี่ยจะมีคุณเพียงคนเดียวในการเดินทางไป เราไปกันต่อเนาะถ้าตรงเราไปกันต่อ ปาร์ตี้ที่คุณจะได้ไปพบเจอหรือ community นี้ จะเป็นพลังงานแบบใด แล้วจะนำสถานการณ์หรือบางสิ่งบางอย่างอะไรมาให้คุณ นะคะ ฟังเหมือนเพื่อนเล่าเรื่องมาเปิดโต๊ะคุยกันเราชอบ feel นี้มากเลยเวลาอ่านไพ่อะมาเปิดโต๊ะคุยกันคุยกับเพื่อนๆเนาะ The Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาคุณไปเนาะสถานที่นี้มันไม่ได้เกิดจากความรู้สึกของคุณเพียงคนเดียว อันนี้คือเขามา confirm เนาะว่าความรู้สึกภายในที่มันบอกคุณว่าคุณจะต้องไปที่เนี่ย แสดงว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็โดนบันดาลให้คุณรู้สึกว่าจะต้องไปที่นี่ แล้วหนึ่งอย่างที่เรารู้สึกเนี่ยเมื่อคุณไปที่เนี้ยคุณจะได้ inspire กับการทำบางสิ่งบางอย่างในโปรเจกต์ของคุณก็ได้ ในสิ่งที่คุณอยากจะทำ ในอนาคต ไม่ว่าสิ่งไหนก็แล้วแต่สถานที่คุณจะไปเนี่ยคุณจะได้พบเจอกับคนที่ได้แนะนำสิ่งเหล่านั้น กระบวนการที่คุณต้องการที่แบบบางสิ่งบางอย่างเป็นความคิดที่ดีๆ ให้กับคุณนะคะ เออ อันนี้แบบชัดเจนมากเนาะ อาจจะเป็นในเรื่องของ ส่วนประกอบบางสิ่งบางอย่างที่คุณอยากจะ เอาไปใช้เอาไปทำในงานของคุณ คือมันค่อนข้างสำคัญนะคะ กับการไปในที่แห่งนี้ เออ ก็มาเปิดไพ่ไม่อยากให้คุณคาดหวัง ให้คุณปล่อยจอยแล้วก็ชิลกับมันไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ happy กับเส้นทางที่คุณกำลังจะไปนะคะ สามถ้วยแน่นอน แน่นอนว่าคุณได้ connect กับ spiritual จิตวิญญาณของคุณอย่างแน่นอนแล้วมันไม่ใช่แค่ของคุณนะเนาะมันของคนที่ไปและอยู่ในกลุ่มตรงนั้นน่ะแล้วมีการทำกิจกรรมในตอนกลางคืนด้วยนะ เพราะมีพระจันทร์เราไม่แน่ใจว่าช่วงที่คุณจะไปเนี่ยมีพระจันทร์แบบเต็มดวง full moon ไหมแต่มันไม่เป็นไร มันไม่จำเป็นที่จะต้องตามหน้าไพ่เป๊ะๆทุกอย่างเนาะเราแค่เล่ารายละเอียดให้คุณฟัง มันอาจจะ match แล้วก็ตรงกับคุณอย่างน่าประหลาดใจในวันนั้นก็ได้นะคะ อาจจะมีกิจกรรมในตอนกลางคืนที่แบบว่า connect กับ spiritual ของคุณแล้วก็ คุณจะต้อง enjoy กับมันอย่างแน่นอน กับกิจกรรมนี้นะคะ ต่อค่ะ สี่เหรียญอาจจะได้มาจัดแจงไอสิ่งที่มันเป็นแบบเคยรุงรังในชีวิตไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพลังงานของคุณก็ได้ เป็นในเรื่องของบ้านช่องของคุณก็ได้ คุณจะได้มาจัดระเบียบในตรงนี้ทุกอย่างเลยเนาะหรือคือเรารวมไว้ว่าเป็นแบบสิ่งของที่เราจับต้องได้ physical คุณด้วย energy ของคุณก็ด้วยทุกๆอย่างมันจะต้องถูกจัดเรียงเพื่ออะไร พอทุกอย่างมันเรียบร้อยถูกจัดเรียงแล้วเนี่ยพลังงานมันจะไหล flow พอมันไหล flow ปั๊บ การงานของคุณความมั่นคงความเป็นที่เป็นพื้นฐานที่มันต้องมั่นคงก่อนแล้วมันจะมั่นคงขึ้นจากการที่คุณได้ กลับมาจัดการตรงนี้นะคะ สิ่งที่คุณจะได้รับก็คือพลังงานนะตรงนั้นจะทำให้คุณได้จัดเรียง energy ของคุณ เพื่อพร้อมที่จะให้มันมั่นคงในฐาน และจะได้เติบโต ก่อนที่ต้นไม้เนี่ย background เห็นไหมก่อนที่ต้นไม้มันจะเติบโตเนี่ยรากมันจะต้องแข็งแรง อุดมสมบูรณ์ และมั่นคงก่อนที่ต้นไม้มันจะเติบโตได้ และเป็นต้นไม้ใหญ่ที่งดงาม มันประมาณนั้น อันนี้เราเปรียบเปรยให้คุณได้เห็นเนาะ แต่ว่าสำหรับคุณเองมันจะมีการจัดเรียงในเรื่องของพลังงานด้วย กลับมาจัด บ้านของคุณ ให้มันแบบ ใช้คล่องใช้ง่ายในจุดที่แบบ เฮ้ย หยิบของยาก คุณก็จะเริ่มเปลี่ยนแปลงว่า เฮ้ย อะไรที่ฉันใช้ทุกวันอ่ะ ฉันจะต้องวางมันไว้ในจุดที่มันดูเรียบร้อย แต่เวลาฉันหยิบมันมาใช้อ่ะ มันจะต้องคล่อง มันจะต้องไหล flow ทุกอย่างมันเป็นพลังงานไปหมด มันจะประมาณนั้นนะคะ โอ้ยสำหรับนี้ไม่ได้หยิบมาใช้งานสนุกเหมือนกันนะคะ เห็นไหมมันจะสนุกมากๆทุกคน คือเราไม่อยากจะ spoil คุณนะ เพราะว่าเวลาที่เราพูด detail ที่มัน spoil ไปเนี่ย มันจะเกิด การคาดหวัง ขออภัยในการพูดติดขัดช่วงนี้ Mercury Retrograde ขออภัยด้วยจริงๆ พยายามแล้ว เราไม่อยาก spoil ให้คุณแบบคาดหวังกับ community หรือสถานที่ที่คุณจะไป เราอยากให้คุณไปเจอหน้างานว่าอ่ะคุณ get feel เนี่ยใบเนี้ย The Sun ใบเนี้ยว่าเป็นอย่างไร อ่ะคุณลองดูก่อน คุณจะได้รับ energy ดีๆ แล้วก็ได้ทานอาหารร่วมกันแบบมีความสุขมากๆ กับผู้คนที่เข้าใจและพูดภาษาเดียวกัน เขาเรียกว่าเซิร์ฟเดียวกัน เวลาถ้าคุณเล่นเกมมันจะมีหลายเซิร์ฟเนาะ ซึ่งเราก็จะไปเซิร์ฟเดิมๆที่สามารถคุยหรือ connect กับเพื่อนในกลุ่มนั้นได้ แล้วเวลาเราไปทำ mission ทำภารกิจอ่ะ มันจะง่าย เพราะเราอยู่ในเซิร์ฟที่มันใช่ของคุณ มันประมาณนี้แสงของคุณมันจะเปล่งประกาย เพราะมันอยู่ในเซิร์ฟที่เหมาะสม มันใช่อ่ะ เราไม่รู้ว่าคุณรอช่วงเวลาเนี้ยมานานไหม กี่เดือน กี่ปีที่คุณจะเจอ community นี้ นานแค่ไหนที่คุณทำพลังงานของคุณให้ได้มาเจอที่ตรงนี้ เราจะบอกคุณว่า มันไม่ใช่จุดที่คุณจะต้องซ่อนตัวหรือเป็น The Hermit อย่างเมื่อก่อนอีกต่อไป โอเค คุณอาจจะเจอ community ในออนไลน์ แต่ต่อจากนี้มันจะเจอกันแบบ โอเค มาเจอกัน community ตัวเป็นๆ มาแชร์พลังงานกัน มาแชร์ไอเดีย inspiration กัน มาแชร์สิ่งที่กันและกันเนี่ยรู้ดีแล้วก็มาแบ่งปันกัน นะคะ เราไม่รู้ว่าอนาคตอะแต่ละคนที่มาเจอกันตรงนี้จะนำพามาซึ่งอะไรที่ทำร่วมกันไหม แต่เรารู้สึกว่ามันดีงามมากๆเนาะ อันนี้คือ confirm เลย ไปให้คุณไปสัมผัสเอาเองนะคะ ว้าวมากทุกคน ดีใจกับทุกคนด้วยเนาะ Judgment นะคะ มันเหมือนกับ มีสองแบบ ก็คือคุณอาจจะเคยขอพรแล้วกัน ขอพรว่าขอให้เจอกลุ่มที่เป็นกลุ่มของคุณ ขอให้เจอพลังงานที่ใช่ เส้นทางที่ใช่ อาชีพที่ใช่สำหรับคุณ ที่คุณเกิดมาเพื่อทำ เหมือนกับว่าคุณขอเพื่อให้บุคคลหรือเส้นทางเข้ามา support คุณ เพราะบางสิ่งบางอย่าง คุณทำตัวคนเดียว มันไม่ไหว คือมันไม่ได้ มันจะต้องรวมผู้คนหรือรวมบางสิ่งบางอย่างเข้าด้วยกัน กรณีที่2 ถ้าคุณได้ไปที่นี่ คุณอาจจะมีการไหว้หรือการขอพรการทำ ritual เนาะพิธีกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นในวงเนี้ย ก็คือมันมี Finding Sanctuary ด้วยเนาะ ก็มีการ connect กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลก็ได้เนาะ แล้วเราจะบอกว่าการที่ได้ติดต่อสื่อสารสิ่งตรงเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นกรณีหนึ่งหรือกรณีสองที่เราพูดไปเนี่ย คุณจะได้รับเนาะสิ่งที่คุณต้องการ อันนี้ออกมา confirm เพราะว่าก่อนหน้านี้คุณผ่านมาเยอะแล้ว judgment ขึ้นแสดงว่า it's your time ถึงเวลาของคุณแล้วที่คุณจะได้รับมันนะคะเห็นไหม อัศวินเหรียญ แสดงว่าคุณจะได้ทำบางสิ่งบางอย่างแน่ๆ แต่มันทำด้วยความที่แบบค่อยเป็นค่อยไปนะ เห็นไหม ค่อยๆเติบโต ค่อยๆแบบสร้าง ค่อยๆปลูก ค่อยๆแบบดูเมล็ดพันธุ์ ยังค่อยๆแบบวางป้ายเลย เห็นไหมว่าวันนี้คุณจะปลูกอะไร อันนี้เปรียบเปยนะคะ และหนึ่งอย่างที่เราเห็นก็คือคุณจะมีผู้ช่วย เนี่ย เห็นไหมข้างล่าง มีผู้ช่วยอยู่ข้างล่างคุณ เนี่ยตัวน้อยๆ อาจจะเป็นแบบวันข้างหน้าอาจจะเป็น community คุณก็ได้ เพื่อนฝูงคุณก็ได้ที่มาช่วยเล็กๆน้อยๆ ให้คุณได้แบบเป็นกำลังใจให้กับคุณ เขาอาจจะไม่ใช่หัวหลักของคุณ แต่คุณนะคือหัวหลักในเรื่องนี้ แต่มีคนพร้อมที่จะช่วยเหลือคุณในเส้นทางนี้อย่างแน่นอนนะคะ มันจะไม่โดดเดี่ยว <laughs> 6ถ้วย เอาจริงๆไม่แน่ใจว่าคลิปก่อนนั้นเนี่ย6ถ้วยออกมาไหม ซึ่งเราเคยพูดไปว่าการที่6ถ้วยขึ้นเนี่ย มันแปลว่าใครหลายๆคนเนี่ยจะได้กลับมาเจอกับบุคคลที่เคยพบเจอกันสมัยก่อน สมัยก่อนนี่ไม่ได้หมายถึงในชาตินี้ แต่หมายถึงในหลายๆชาติที่ผ่านมาของคุณ คุณอาจจะเคยเจอหรือพบคนคนนี้เป็นบุญสัมพันธ์ที่เคยมีร่วมกัน แล้วชาตินี้คุณจะได้กลับมาเจอบุคคลคนนี้ เห็นไหมเราเห็นบุคคลคนนี้นะ ประมาณ 2-3 คนรวมตัวคุณแล้วเป็น 3 คนนะคะ ที่จะเข้ามา connect ในจุดนี้ แล้วเรารู้สึกว่า มันไม่ได้เป็นบริบทของแม่ลูก แต่มันเป็นอาจจะเป็นบริบทของถ้าเรามองเป็นเรื่องของจิตวิญญาณ ก็จะมี 3 ดวงจิตที่อยู่ในนี้เนาะอาจจะมีการมาแบบ พูดคุยกัน connect กันบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็มีการกินขนมขนมกันด้วยนะคะ รู้สึกเป็นเรื่องที่ดีมากๆ ไม่รู้ว่าคุณจะได้รับอะไรในกิจกรรม community นี้หรือปาร์ตี้นี้ที่คุณกำลังจะไปเนาะStrength หนึ่งอย่างก็คือขึ้นมาว่าคุณจะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ถ้าก่อนหน้านี้คือคุณรู้สึกไม่รู้จะจัดการกับ ชีวิตประจำวันการกินการอยู่การตื่นหรืออะไรเงี้ยมันยังจัดเรียงไม่ได้หรืออาจจะยังไม่มีความรู้ที่ตรงนี้อาจจะทำให้คุณอะได้กลับมาดูแลหรือมีวิธีการในการแบบ ดูแลตัวเองที่เป็นทุกๆวันสามารถทำได้ไม่ต้องรีบร้อนคือแบบคุณสามารถทำได้เหมือนตื่นเช้ามาแปรงฟันอะไรแบบเนี้ยอาบน้ำอะไรเงี้ย มันเป็น feel ประมาณนั้น แต่ทำไปเรื่อยๆคุณจะสุขภาพดียิ่งยิ่งขึ้น อันนี้ก็คือเขาขึ้นมาบอกนะคะ เอ๊ะภูเขาขึ้นมาอีกเลยเห็นไหมทุกคน ภูเขาขึ้นมาอีกแล้ว ไปที่ธรรมชาติมีภูเขาแน่ๆปาร์ตี้อันนี้นะคะ ไม่รู้ที่ไหน Queen of Cups นะคะ ในที่นี้ก็อาจจะบอกถึงว่าคนที่มาฟังตรงนี้ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะ คุณจะมีเซนส์ อยู่แล้วในตัวเอง แล้วก็หนึ่งอย่างก็คือเป็นคนที่โอบอ้อมอารีกับทุกสรรพชีวิต อยู่แล้วนะคะ หนึ่งอย่างก็คือ อาจจะขึ้น feel มาแบบอยากเตือนมั้งนิดหน่อย ว่า ไอ้ความอ่อนโยนหรือความอยากช่วยเหลือเนี่ยเอาไว้ใช้กับคนที่สมควร พลังงานที่คู่ควรกับคุณทั้งให้และรับที่สมดุลกันนะคะ เพราะถ้าเกิดการที่ให้และรับไม่สมดุลเนี่ยพลังงานคุณจะ เหมือนถูกแบบถูก เหมือนแตก เหมือนแบบถูกเอาออกไปอ่ะ คุณจะเหนื่อย คุณจะเหนื่อยง่าย ถ้าคุณให้กับคนที่เขาไม่สมควรที่จะได้รับ อันนี้เรา คือขึ้นมาบอกคุณไว้เนาะ เป็นวิธีการที่จะดูแลตัวเองในเรื่องของพลังงาน คนรอบข้างสมาชิกที่อยู่รายล้อมคุณ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนครอบครัวก็แล้วแต่ ต้องมีการให้และรับที่สมดุลกันนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ คุณจะต้องไม่ให้เขาจนมากเกินไป เพราะไม่งั้น พลังงานคุณจะแตกนะคะ เขาเรียกว่าอะไร มันจะเกิดรอยรั่วของพลังงานของคุณเกราะป้องกันของคุณที่มันคอยป้องกันคุณมันจะแตกออก มันเป็นประมาณนั้น เพราะว่าไพ่ขึ้นออกมาแบบมีความให้ บางทีให้มากเกินไปเนาะ ให้ก็ดูสมควรด้วยว่าคนคนนั้นอะสมควรที่จะได้รับไหมและถ้าบุคคลคนนั้นสมควรที่จะได้รับเขาก็จะต้องให้ กับคุณอะ เท่ากับที่คุณให้เขาสมดุลกันเช่นเดียวกันนะคะ เห็นไหมเก้าดาบ ถ้าคุณทำอย่างที่เราบอกเก้าดาบนี่มันก็จะไม่ขึ้นเนาะ เพราะฉะนั้นปรับในเรื่องตรงนั้นนิดนึง เพราะไม่งั้นมันจะเกี่ยวกับพลังงานที่แบบว่า มีแต่สิ่งแบบ รบกวนคุณไม่ให้คุณได้พัฒนาไปต่อหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ ทั้งในเรื่องของการเจ็บป่วยก็ด้วยเนาะแล้วยังไงต่อถ้าคุณ ถ้าสมมติ ที่เราพูดไปแล้วคุณทำตามอะไรเงี้ยการให้และการรับให้มันสมดุลกันนะคะ จากการที่คุณ ไปสถานที่ตรงนี้แล้วคุณกลับมาใช้ชีวิตอยู่ที่บ้าน แล้วจะเป็นยังไงต่อข้อ3ใบ Happy birthday <laughs> 9เหรียญจะถึงวันเกิดพวกคุณ หรือเปล่า เป็นวันเกิดของพวกคุณหรือเปล่า หรือ5ธันวาไม่ใช่วันเกิดคุณ ก่อนหน้าที่ถึงวันเกิดคุณแล้วคุณเห็นคลิปนี้คุณอาจจะได้ มิตรภาพดีๆที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ พลังงานหรือ energy ก็ได้ที่ คอยเข้ามา support คุณคุณอาจจะได้แบบ ได้เป่าเค้ก ได้กินเลี้ยงโดยที่แบบว่าคุณอาจจะไม่ได้ plan คุณอาจจะไม่ได้ plan มาก่อนแต่อาจจะมีแบบบุคคลที่จัดให้คุณอะไรเงี้ยมันจะกลายเป็น energy ดีๆนะคะถ้าคุณทำพลังงาน ได้แบบที่เราพูดมาเมื่อกี้เนาะมีการให้และการรับที่สมดุล ให้บุคคลที่คู่ควร เนี่ยคุณก็จะได้รับ เช่นเดียวกันโดยที่คุณไม่ได้คาดหวัง ไม่ได้วางแผนมาก่อนด้วย อันนี้แบบ Happy Birthday ล่วงหน้านะคะ9ถ้วยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวไปต่อนี่9ถ้วยแสดงว่าคุณจะมีความสุขกับชีวิตหรือเส้นทางของ คุณ มากๆในช่วงเวลานั้น3ดาบ3ดาบขึ้นมา เดี๋ยวเราไปกันต่อทำไมถึงขึ้น3ดาบ เด็กเหรียญเด็กเหรียญ ขอขยาย3ดาบหน่อยค่ะ For sale แต่เรามองว่าเป็นเรื่องดีๆนะ ขอขยายอัศวินเหรียญหน่อยค่ะ 10 เหรียญ ขอดูใต้สำรับค่ะ เดี๋ยวเราไปคุยกัน Temperance Temperance สวยไหม ขอพูดในกรณีของคนโสดก่อนละกัน คนโสดที่เคยผิดหวังไม่ใช่แค่ในเรื่องของความรักด้วยเนาะ พอก่อนหน้านี้ในเรื่องของความรักคุณมันไม่ใช่แค่จบในเรื่องของความรัก แต่มันยังต้องจบในเส้นทางบางอาชีพ หรือในสถานที่ที่คุณจะ move ต้อง move อะ มันถึงขั้นนั้นอะมันหลายมิติ มันไม่ใช่แค่ความรักเนาะสำหรับคุณที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นไพ่เขาอยากจะบอกคุณว่า ถ้าคุณเจอเหตุการณ์อย่างที่เราบอก ว่ามันสาหัสสากรรจ์ก่อนหน้านี้ในเรื่องของความรัก แล้วก็มีความแบบหักโค้งในหลายสิ่งหลายอย่างที่จะต้องพบเจอเนี่ย อนาคตคุณจะได้เจอกับคู่นะคะ ที่จะมาเนี่ย มาสร้างบ้าน มาอยู่ด้วยกันแบบจริงจัง คุณเห็นไหม for sale เนี่ยเข้าไปซื้อบ้าน ถ้าไม่ซื้อจะเข้าไปอยู่ในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ของคุณสองคน ที่จะได้ร่วมสร้างธุรกิจ ทำไมถึงร่วมสร้างธุรกิจ นี่ไง เด็กเหรียญขึ้น ได้ร่าง เริ่มสร้างแน่นอน สร้างธุรกิจร่วมกัน อาจจะไม่ได้ร่วมกัน เขาอาจจะมีหรือคุณอาจจะมีธุรกิจบางสิ่งบางอย่างที่ทำมาเพียงคนเดียว แล้วพอคุณเข้ามาด้วยกันเนี่ย มาร่วมเส้นทางเดียวกันเนี่ย คุณจะต้องช่วยเหลือกันและกันอย่างแน่นอน เพราะนี่10ถ้วยขึ้น แล้วมันไม่ใช่10ถ้วยปกติเนาะ มันเป็น10ถ้วยที่แบบโอ้แต่งงานนะคะ คุณอาจจะถึงขั้นแบบรู้สึกเลยว่าคนนี้เป็นคนสุดท้ายของชีวิต ใต้สำรับ Temperance ขึ้นแสดงว่าความสัมพันธ์นี้จะต้องเป็นในเชิงของความโรแมนติก มีไม่ได้โรแมนต์แบบเป็น The Devil ขนาดนั้นนะเป็นโรแมนต์ที่แบบว่าพลังงานที่มันเท่าเทียมกัน มาให้และมารับที่เท่าเทียมกัน ส่งเสริมซึ่งกันและกันในสิ่งที่แต่ละคนถนัด เราทุกคนไม่ได้ถนัดเรื่องเดียวกันนะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นคนที่มาคู่กันคุณจะต้องมีความถนัดแตกต่างกันอยู่แล้ว มีความตรงกันข้ามอยู่แล้วนะคะ แต่มันมีความที่แบบมันสามารถที่จะไปกันได้ แล้วไปกันได้ถึงขั้นที่ว่าถ้าคุณสามารถเรียนรู้และแน่ชัดว่าคนนี้ใช่จริงๆอ่ะ มันไปถึงขั้นที่แบบคุณทั้งคู่จะรู้สึกเลยว่าเป็นคนสุดท้ายแล้ว ไม่ต้องการอะไรอีกแล้ว มันเป็นประมาณนั้นเลย หลายๆคนอาจจะไม่ได้ต้องการจัดพิธี แต่คุณอาจจะมีพิธีกรรมบางอย่างที่แบบอาจจะจดทะเบียนหรืออะไรเงี้ย คือเป็นหลักเป็นฐานที่มั่นคงถึงขั้นนั้นนะคะ เรารู้สึกความสัมพันธ์จะเป็นในเรื่องที่ดีมากๆนะคะ ของคุณคนโสด ขอเน้นย้ำว่า สิ่งที่เราเปิดคุณจะต้องไปเจอกิจกรรมนี้ community นี้ตัวเป็นๆนะคะ ไม่มีการโซเชียลอะไรใดๆทั้งสิ้น ขอ confirm นะคะ เพื่อให้คุณได้เจอมิตรภาพเหล่านี้ ให้คุณไปสัมผัสจริงๆ แล้วก็สำหรับคุณคนที่มีคู่ แน่นอนถ้าคุณรู้สึกว่าเขาคนนี้คือใช่แน่นอน ต้องแบบ feel get ใช่เลยนะ แต่ feel คนโสดมาเต็มมากเลยนะ เพราะว่าอะไรอะเก้าถ้วยขึ้น เก้าถ้วยขึ้นนะคะ ขอโฟกัสไปที่คนโสด ส่วนคนมีคู่ก็ได้ค่ะ แต่เป็นเปอร์เซ็นต์น้อยมาก คุณและคู่เนี่ย จะต้องให้ feel ของกันและกันว่าไม่เป็นเจ้าเข้าเจ้าของกัน จะก็ต้องมีความแบบเข้าอกเข้าใจกัน ใน feel ที่แบบถ้าบางคนแบบรู้สึกไม่ดี คุณจะต้อง get feel แล้วแบบอีกคนหนึ่งจะคอยเข้าไป support ช่วยเหลือ อันนี้ใช่ อันนี้ใช่ อันนี้พลังงานใช่ แล้วคุณกับเขาเนี่ยก็จะไปถึงขั้นที่แบบยาวๆเลย ถึงขั้นที่แบบว่าอาจจะแต่งงานไหมอยู่ที่คุณแหละสำหรับคนมีคู่นะคะ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์ที่เรามองเนี่ยคือมันน้อย เราเห็นเปอร์เซ็นต์คนโสดเยอะกว่านะคะ ก็เลยแบบโฟกัสเขา โอเค มา confirm Angel ขอสัก3ใบพอเนาะ ไม่ต้อง confirm เยอะ 3ใบค่ะ ที่เราพูดมา A year from now community เนี้ยอีก1ปีจะมีความสำคัญกับคุณมากๆ ในการ build บางสิ่งบางอย่างขึ้นมาอย่างแน่นอนนะคะ ใน1ปีนี้ เนี่ยที่คุณจะไปเจอเขาเนี่ย และยังไงต่อคะ trust ให้เชื่อภายในของตนเองมากๆ ที่เขานำพาคุณไปสู่สถานที่นี้ แล้วก็เชื่อมั่นกับพลังงานของผู้ที่คุณพบเจอมากๆ ว่าทำไมคุณจะต้องมาพบเจอ ขอให้เชื่อนะคะ ใช้ sense intuition หัวใจของคุณอย่างแท้จริง let go แล้วก็ปล่อยบางสิ่งที่คุณเคยผิดหวังเศร้าเสียใจที่3ดาบขึ้นนะคะ let go เพราะมันจะไม่เกิดขึ้นซ้ำอีกแล้ว ขอย้ำว่ามันจะไม่เกิดขึ้นซ้ำอีกแล้วนะคะ ขออีกใบแล้วดูใต้สำรับ yes <laughs> โอเค ไม่ต้อง confirm ชัดกว่านี้แล้ว พอแล้วค่ะ ใต้สำรับมีอะไรอยากจะบอกกล่าว คนที่มาพบคลิปเราในวันนี้ message ดีๆสำหรับพวกคุณ You are ready ค่อยจะบอกคุณว่าถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้พบความสัมพันธ์ community ดีๆของพวกคุณสักทีสำหรับที่พวกคุณรอกันมาเนิ่นนานเหลือเกิน ขอ message วันนี้เป็นเรื่องราวดีๆให้กับพวกคุณทุกคนนะคะ